สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเช้ามื้อนี้พ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง เปิดร้านออกมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแม่ค้าคนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าภารกิจของแม่ค้าราตรี ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนเปิดร้านค้า เฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะนี่เลยจ้ะพี่น้อง อันดับอันดับแรกโอ้ยลิ้นพันพี่น้อง อันดับแรกพี่น้องเช็ดตู้จ้ะพี่น้องเช็ดตู้แช่เครื่องดื่มก่อนจ้ะอันดับแรกเลยของแม่ค้าราตรี เสร็จไปแล้วหนึ่งฝาจ้า เสร็จไปแล้วฝาที่สองจ้า เสร็จไปแล้วฝาที่สาม ฝาที่สี่จ้า เสร็จไปแล้วฝาที่ห้าจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องสำหรับเช็ดตู้กระจกเพราะว่าก่อนลูกค้าสิเข้าร้านนี่คือ คือต้องเฮ็ดแบบนี้ประจำทุกมื้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าลูกค้ามีทั้งเด็กน้อยมีทั้งผู้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะมาเปิดเราก็ต้องป้องกันปลอดภัยไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องคือเราต้องเช็ดละอองที่มันติดอยู่กระจกจั่งซี้แบบแบบนี้นะจ้ะพี่น้องคือต้องเช็ดยิ่งเป็นบรรยากาศฝนตก เป็นบรรยากาศเย็นจั่งซี้แฮ่งละอองฝุ่นอ่าอายละอองแฮ่งหลายพี่น้องอยู่ตู้แช่นี่บ่คืออากาศร้อนเดะจ้ะหลังจากเช็ดตู้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะภารกิจต่อไปของแม่ค้าราตรีคืออะไรเวลาพี่น้องทำความสะอาดภายในร้านแล้วก็ในร้านแล้วก็นอกร้านจ้ะพี่น้องแถวหน้าร้านนะจ้ะกะเฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำทุกมื้อละจ้ะพอดีมื้อนี้เป็นบรรยากาศมื้อนี้มันฝนตกรินจ้ะเช้านี้เช้านี้ฝนตกรินก็เลยเอาแกะกล่องกระดาษนะจ๊ะมารองเพื่อให้ลูกค้าเพิ่นได้เดินเข้าเดินออกสะดวกสบายนะจ๊ะเพราะว่าหน้าร้านเราทั้งมันเป็นพื้นกระเบื้องนะจ๊ะกันลื่นแล้วก็กันอ่าเปื้อนนำนะจ๊ะได้ทั้งสองอย่างก็เลยเอามาวางให้ลูกค้าเดินเข้าเดินออกอย่างสะดวกสบายคือแม่ค้าราตรีต้องรีบเฮ็ดจ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าต้องเฮ็ดให้มันเสร็จให้มันแล้วก่อนลูกค้าเข้าร้านจ้ะพี่น้องคือเราต้องอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเฮ็ดให้มันเรียบร้อยทุกอย่างในร้านเราเราจั่งพร้อมลูกค้าเข้ามาเราก็สิได้พร้อมบริการลูกค้าจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นการอัปเดตความเป็นอยู่ของแม่ค้าราตรีเนาะจ้ะเนาะว่าตื่นเช้าขึ้นมานี่มีหยังแหน่เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้กับช่องราตรี ชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้าพี่น้องไปหากินกาแฟก่อนบัดนี้